วิริยะประกันภัยโชว์ความสำเร็จของประกันแคริเออร์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดสิ้นปีมีเบี้ยประกันประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท นายสรายุทธ พุ่มศรี ผู้จัดการฝ่ายประกันภัย NON-MOTOR ด้านรถยนต์ บริษัทวิริยะประกันภัย จำกัด มหาชน ร่วมพบปะสื่อมวลชนในกิจกรรมสานสัมพันธ์ อยากเล่าให้เพื่อนฟังครั้งที่ เก้า ตอน ยุคทองแคริเออร์ โชว์ความพร้อมของบริษัทในการรับประกันภัยขนส่งสินค้า ภายใต้กรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดของผู้ขนส่ง พร้อมเสริมความรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการจัดการสินไหมทดแทน ที่ทำให้ผู้เอาประกันภัยพึงพอใจสูงสุด ส่งผลให้เบี้ยประกันภัยในครึ่งปีแรกเติบโตถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสริมความแข็งแกร่งด้วยฝ่ายสินไหมที่มีความชำนาญพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และการจัดการอย่างมืออาชีพ โดยคาดว่าสิ้นปีจะมีเบี้ยประกันแคริเออร์ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท
ธุรกิจยุคทอง Carrier อันนี้ผมพูดถึงเฉพาะในส่วนของวิยะนะครับว่าเป้าหมายเราเนี่ยเหมือนที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นว่ารถที่ประกัน ภาคสมัครใจอยู่กับวิยะเนี่ยนะครับเฉพาะวิยะประกันภัยนะครับตอนนี้อยู่มีอยู่ประมาณ ห้าแสนกว่าคันนะครับซึ่งถ้าบอกเป็นยุคทองของวิยะเนี่ย โดยความตั้งใจของผมเนี่ยอยากให้เป็นยุคทองเพราะว่ารถที่ประกัน Carrier กับเราเนี่ยอยู่ยังอยู่กับวิยะเนี่ยไม่ถึง หกหมื่น คันเลยถ้าเทียบสัดส่วนเนี่ยคือยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นด้วยความตั้งใจเนี่ยเราอยากจะทำให้รถทุกคันที่มีประกันภัยรถบรรทุกนะครับภาคสมัครใจกับวิยะเนี่ยทำประกันภัยกับวิยะ นะครับแต่โดยที่ความคาดหวังเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยหรูแล้วถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเบี้ยประกันภัยเนี่ยก็ใกล้ๆแตะเรียกว่าพันล้านได้ไม่ไม่ยาก ถ้ารถทุกคันนะผมย้ำนะครับว่าที่มีภาคสมัครใจกับวิยะแล้วก็เป็นรถบรรทุกทำประกันภัยกับเราเนี่ยนะครับรับรองเราถึงเป้าหมายแน่นะครับซึ่งสิ้นปีนี้แหละครับสิ้นปีนี้ผมว่าแต่แตะห้าร้อยล้าน นะครับแต่แตะห้าร้อยล้านนะครับซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนโยบายในเชิงนโยบายว่าเออเราก็ต้องเข้าไปทำงานร่วมกับ ประกันภัยรถยนต์นะครับว่าเออจะจูงใจหรือว่ามีกลยุทธ์ยังไงให้ลูกค้ารถบรรทุกที่อยู่กับวิยะเนี่ยมาทำประกันภัยขนส่งสินค้าให้เราทั้งหมดนะถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นทั้งหมดนะครับแต่คาดหวังว่าเนี่ยเออถ้าได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับก็ประมาณนี้ครับ เอ่ออันดับแรกเลยคือในด้านงานขายเนี่ยก็คือ เรามีการเอ่อในด้านรับประกันภัยนะครับ ลูกค้าติดต่อรับประกันภัยผ่านตัวแทนเข้ามาเนี่ย เราจะไม่ใช้เขาเรียกว่าเอ่อเงื่อนไขมาตรฐานที่เราใช้อยู่นะครับ เรามีกลยุทธ์ยังไงคือเราจะไปคุยกับลูกค้านะครับคุยกับลูกค้าด้านไหนลูกค้าธุรกิจแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นกลุ่มขนอุปโภคบริโภคนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง ซี พี นะครับหรือว่าทางแมคโครโลตัสพวกนี้เราก็จะไปคุยกับเขาว่าเออเฮ้ยธุรกิจขนส่งของคุณเนี่ยเออสินค้าที่คุณขนเนี่ยเวลาขนขึ้นรถเนี่ยเขาเรียกว่ามีกิจกรรมการขนส่งยังไงนะครับระหว่างเส้นทางที่ขนส่งรวมถึงปลายทางที่ขนส่งเนี่ยกิจกรรมคุณเป็นยังไงนะครับแล้วก็ คุณต้องรับผิดชอบสินค้าที่เสียหายได้อย่างไรพอเราได้ข้อมูลพวกนี้มาเราก็จะเขาเรียกว่ามาเขียนเงื่อนไขความคุ้มครองหรือว่า underwrite นะครับภาษาภาษาประกันภัยเนี่ย เทอมหรือว่าเงื่อนไขเนี่ยในการรับประกันภัยเนี่ยให้เหมาะสมกับธุรกิจของแต่ละธุรกิจของลูกค้าซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของเรานะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องสินไหม ที่ผมได้ฉายเอ่อเขาเรียกวิดีโอให้ดูนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยนะครับเรามีการอบรมให้ความรู้ศูนย์สินไหมของเราเนี่ยทั่วประเทศนะครับรวมถึงมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์สินไหมเนี่ยสนับสนุนนะครับเพื่อให้ศูนย์เราทำงานได้ได้เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้ครับ คือลูกค้าที่ฉ้อฉลเนี่ยในระบบงานของวิยะเนี่ยนะครับวิยะหมายถึงในทั้งองค์กรเลยนะครับ เราจะเขาเรียกว่าล็อกในระบบแล้วใส่เป็นแบ็คลิสต์ไว้เลย ลูกค้ารายนี้หรือว่ารถคันนี้ถ้าไปทำประกันภัยในที่อื่นที่อยู่ในสาขาวิยะทั่วประเทศเนี่ย ตรวจสอบได้เลย เราก็จะไม่รับประกันภัย ขี่ชื่อขี่เลขทะเบียนเลขตัวถังขึ้นเลยครับ เราก็จะแบ็คลิสต์ไว้เลย ครับ ปีหน้าการขยายตัวนะครับก็โดยปกติเนี่ยเราจะตั้งอัตราการเติบโตไว้เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมุ่งไปที่เอ่อเขาเรียกว่าผมจะดึงข้อมูลลูกค้าที่อยู่กับเราเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยคือเราจะดึงแยกรายตัวแทนออกมาเลยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นตัวแทน เอ อย่างเงี้ยมีรถบรรทุกอยู่สามร้อยคันนะครับแต่ปรากฏว่าเอ้ยประกันขนส่งสินค้ามีอยู่แค่ห้าสิบคันเองอีกสองร้อยห้าสิบคันไปไหนอ่ะอันนี้เราก็ต้องไปคุยกับตัวแทนละตัวแทนบอกว่าเออยังไม่มีประกันภัยเลย อันนี้เราก็ต้องเข้าไปคุยนะครับเข้าไปคุยหมายถึงเข้าไปคุยพร้อมตัวแทนนะครับจูงไปหาลูกค้านะครับเพื่อจูงใจให้เขามาทำกับเรา นะครับอันนี้เป็นเป็นแนวที่เราจะเดินตลาดในในในปีหน้าปีหน้าและปีถัดไปนะครับ